ชมครับโอ้โห สิงห์เหนือเสือใต้ ที่เลี้ยงเข้าพิตอนครับพร้อมแล้ว ยังไงครับที่จะเล่นสารอะไรไม่คุ้นไม่เคยกันทั้งคู่ ลงทุกคนครับกันแล้ว จดจ่อกันเลยก็ต้องไปดูกันชุดอย่างนี้น่าจะเป็นการเป็นคนสุขเจริญครับสีเขียวๆตามมาด้วยชุดแดงๆครับเอาละไม่ชัดไม่เจนกันสักเท่าไหร่สักครู่เดียวเดี๋ยวรู้กันเลยครับขอให้ผ่านทางด้านนี้มาก่อนแน่นอนครับสจมัดบึงธัญพงศ์สุขเจริญขึ้นก่อนตามโดยช่างรุ้ใส่ชัดช้อนครับโดยสุพัฒนชัยปากเพียครับเอาแล้วแชมป์เก่าปีที่แล้วปีนี้ต้องลงป้องกันแชมป์ด้วยเจ้ามิกหนองไทรครับยังยืนอยู่อันดับที่3ครับจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จเหนื่อยครับในขณะที่มิกนั้นเกรดยังอยู่ไม่สูงขนาดนี้แต่การผ่ามาได้แชมป์รุ่นนี้ก็ต้องขึ้นมาป้องกันแชมป์กันทำได้ดีครับอันดับที่4อันพลและอันดับที่5ธนกรที่6สามกระบอกครับ โอ้โหถ้าปล่อยให้ธัญพงศ์สุขเจริญรอบนี้ห่างมาได้นิดนึงครับสจบ้านบึงตีตัวออกห่างมากับทีโดยธัญพงศ์อันดับที่2ช่างรุ้ใจกันช้อนโดยเจ้าเต้ยสุพัฒนชัยปากเกียร์ที่3ก็ยังเป็นช่างรุ้ใจกันช้อนครับเจ้ามิตรณัฐวุฒิวันนาสิริอันดับที่4อัมพลครับเอากันแล้ว1 2 3 4นี่แถวหน้าประเทศไทยทั้งสิ้นเลยครับผู้ชมครับก็ให้กำลังแรงใจกันไปเชียร์กันไปที่1กับ2อันดับที่3เจ้ามิตร4อัมพล ที่5โอชิครับ เอาละที่4โอชิที่5เป็นหมากระบองลายทอง ก็เปลี่ยนตัวกันเลยก่อนที่จะพักเป็นครับธีรเศรษฐ์เจริญน้ำคุณไปไม่ไหวครับรั้งลงมาอยู่ท้ายก็คงต้องวิ่งเพื่อเอาคะแนนเก็บแล้วไปสู้กันใหม่ในสนามที่3ครับ24 มีนาคมเราไปกันที่บริเวณริมทะเลของจังหวัดระยองนะครับเราไปกันที่โน่น1 กับ 2ไล่กันที่ดูกันมันครับเอาแล้วเดี๋ยวกันที่คู่ระวังธัญพงศ์สุขเจริญครับไล่ที่แล้วก็ที่แล้วก็ที่โดยเจ้าเต้ยสุพัฒนชัยจากเรือก็กำลังไม่ยอมยกลายมาต่อให้เรือ3 2ครับขวัญใจชาวสวน คนที่ที่สุดเป็นเจ้าท็อปครับเจ้าท็อปจากราชบุรีชัยนำชัยรถไว้ใช้รถ155ลงไปแบกประเทศหัวโตกันด้วยเอากันแล้วครับมาดูจอทีวีธัญพงศ์ก็พักลอกรถที่มีปัญหาของศิลเศรษฐ์ขึ้นไปครับตามโดยเจ้าเต้สุพัฒนชัยปักเกียร์แม้ทำได้ดีทำได้ดีทำได้สดทำได้สวยครับสมศักดิ์สมศรีครับสจบ้านบึงครับโอ้ เราแข่งขันกันเพียง5รอบการแข่งขันด้านในโยที่3ที่น้องใจต้องเอาแชมป์ถือว่าทำได้ดีแต่ยังคนที่จะลงไปยังคงครับแต่ยังไม่อยู่ในจอมอนิเตอร์เจ้ามอนิเตอร์จับไปที่แล้วทั่วประเทศก็จับตาดูกันทางเพจของ GS นะครับขออภัยด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรเท่าไหร่ยังไงก็ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณน้องและตองขอบคุณยาทีเลดี้ขอบคุณครับเพจ GS ขอบคุณท็อปโตหนูลำลูกกาขอบคุณต่อไป EPI เพจขอบคุณครับน้ำพริกฉนวนจากความร้อนขอบคุณไฮสปีดขอบคุณเอดีลัปเปอร์และเสียอัพระยอง87ด้วย อ้าวยังไงยังไงครับยังไงได้กับได้ได้กับนอกโอ้อ้าวรถกันจะคงมีปัญหาไปแล้วนะทีนี้ยังไงอ้าวทางตรงตามมาทุกกันแล้วด้วย โอ้ โอ้ แม่เจ้า เกิดอะไรขึ้น ผมหาสปอนเซอร์